คิวจะถึงคิวแล้วจะจับไม่เนี่ยของขวัญน,น่ะแปบ,บนึงขอแต่งหน้าก่อนและททำคลิปรีวิวหนังแปบ,บนึงโอเคเยี่ Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีค่ะทงานทุกคนไม่รู้เป็นไรอะ่ะถึงช่วงนี้เท่าไรนะตื่นเต้นทุกทีไปไหนก็เห็นแต่ก้นคริสต์มาสเห็นแต่แสงสีเสียงบรรยากาศคือดูก,กลมกลม่อมอบอุ่นคู่ควรกับคำว่า it's the most wonderful time of the year หลายคนเนี่ยมีวิธีเฉลิบฉลองคนละแบบบางคนไปเที่ยวบางคนแค่ได้กินข้าวด้วยกันก็มีความสุขแล้วแต่ถ้าใครที่มีพพลนจะไปไหน่อยนะโคดูขอแนะนำหนังคริสต์มาส5เรื่องนี้บอกเลยว่าคุณดูคัดแล้วสนุกแล้วก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยเริ่มเรื่องแรกเลยครับ a r t h u r Christmas ของขวัญจามดวป่วด Christmas หนัง Art o r Christmas เป็นแอนิเมชันสัญชาติ British ทั้งสำเนียงสำนวนแล้วก็คำศัพท์เนี่ยจึงเป็นแบบ British English เรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตระกูลซานตานะฮะที่สืบทอดหน้าที่แจกของขวัญเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นค่ะแต่ปีนี้ดันมีเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้ของขวัญค่ะ อาร์เตอร์ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะและมประสบการณ์ที่อดน,นิสสดเนี่ยจึงต้องทําทุกวิธีทางเพื่อแข่งกับเวลาใน้ไปส่งของขวัญท้นสุดท้ายให้ทันก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นบอกลเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าดูเนี่ยจะออกแนวแบบลุ้นๆตะลุยฝ่าฟันอุปสรรคค่ะตัวหนังนี่มีความสนุกสนานแล้วก็มีมุกตลกแทรกตลอดเลยค่ะถ้าบ้านไหนไนมีลูกหลานที่อินกับซารตาคลสมากนะคะเรื่องเนี่ยคือเหมาะมากก,กับการดูช่วงปีใหม่นี้บทในหนังก็จะประมาณนี้ค่ะ How to to jobt Family Mal's me doing even better an <laughs> hey, <laughs> ด้วยการที่หน,น,น,นังเป็นแอนิเมชันะแล้วก็การออกเสียงเนี่ยค่อนข้างจะชัดถ้อยชัดคำและมีการแทรกสำหรับแล้วก็มุกตลกต่างๆค่ะเราไปดูกันไหม The map of the clauses. Used every Christmas night in history. Whatever your brother says, Arthur, it's the same old world. เนี่ยคนที่อินกับแสดงบริทิชน,นะฮะและกำลังฝึกอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยเหมาะกับเธอจริงๆถ้เาเป็นบริทิชที่ไม่ยากเกินไปทุกคนฟังออกแน่นอนค่ะหนังเรื่องที่2ค่ะ Jingle Jing Jangle A Christmas Journey เป็นหนังที่ออกในปี2020 หรือชื่อไทยว่าคริสต์มาสมัศาจรรย์ Once upon a time Lived the greatest inventor that ever there was Jeronicus Django I would lose everything เรื่องนี้จะแตกต่างกับเรื่องแรกขงที่ว่าเป็นหนังเมสซิคิลคือมีการร้องเพลงตลอดเวลานะคะมีทั้งแฟนซีมีทั้งเวนโมและที่เด็กคือมีของเล่นมีชีวิตเยอะแหละเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเจ้าของร้านท่านหนึ่งนะที่เป็นเจ้าของร้านของเล่นมาสกันที่ทุกเทศกาลเนี่ยก็จะมีคนหลังหลมาซื้อของร้านนี้ค่ะแต่เรื่องวันดันเกิดขึ้นมาว่าสูตรผลิตของเล่นมันถูกขโมยไปและเวนตมก็หายไปพร้อมกันและเจ้าของร้านซึ่งเป็นคุณปู่กับคุณหลานเนี่ยก็เลยต้องตามทวงทุกอย่างที้เป็นของตัวเองกลับมาอาลมของ ตัวร้ายผิลปูเจสไตน์มีสุขปนเศร้าหน่อยๆน่อยแล้วก็พูดถึงความรักความสมัครใระหว่างตัวละครที่มีความตากวัยกันมากเนือเรื่องเนี่ยเด็กเล็กอาจจะมีความลำบากในการเข้าใจนิดนึงนะฮะและด้วยความที่เป็นหนักมือซิคเลเนี่ยก็จะมีการร้องเล่นเต้นรำระหว่างเรื่องและภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะมีความแฟนซีนิดนิดถ้าจะให้นะนำเนี่ยควรจมเหมาะกับเด็กโตวัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าดูได้สบาย เลดี้ที่3ค่ะ Alien Xmas Christmas ฉบับต่างดาว This is the story of the very first alien christmas This is earth We will build the build ultimate weapon. เรื่องนี้นะพี่เสียยนที่ว่าเป็นหนัง stop motion stop motion คือหนังที่หลับค่อยๆปั้นดินตทมันขึ้นมาค่ะแล้วก็ค่อยๆขยับตัวละครทีละนิดละหน่อยแล้วก็เอาลหลายๆเฟรมมาอยู่ด้วยกันนะ่ะแล้วมันจะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวซึ่งมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะหนังเรื่องนี้เนะี่ยออกแนวน่ารักน่ารักนะคะความยาวแค่40นาที เหมาะมากกับการนั่งดูี่การเป็นครอบครัวค่ะเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของเอเลี่ยนวาร้าตัวหนึ่งที่ชื่อว่า X นะฮะที่มีแผนจะฉกทุกอย่างไปจากดาวโลกแต่บังเอิญกับมาบุกโลกเนี่ยตรงกับช่วงคริสต์มาสของชาวเอลฟ์ในแถบควโลกพอดีความสนุกก็เลยบังเกิดขึ้นเลยค่ะ โดยเรื่องจะออกแบบแนวนิทานสำหรับเด็กมากกว่าคนที่สนุกที่สุดคงจะเป็นเด็กตัวเล็กนั่นเองแต่สำหรับผู้ปกครองนะฮะก็สามารถดูได้ค่ะดูเป็นเพื่อนลูกๆคอยพูดคอยสอดทั้งแนวคิดแล้วก็เสริมความรู้ภาษาอังกฤษให้กับน้องด้วยนะคะประโยคที่จะเจอในหนังเนี่ยก็อยู่ระดับนี้ค่ะ that? That's it? Where's How you Work เห็นไหมไม่ยากเลยเนาะเป็นภาษาตามแบบฉบับนิทานเด็กนะคะทั้งในมีคำศัพท์ที่ใช้ทุกวันได้บอกเล่าภาษาง่ายๆค่ะสดใสไม่มีพิษไม่มีภัยหนังต่อไปคือหนังเรื่อง l l า u สสั้นๆเลยค่ะ Klaus เป็นหนังที่ออกในช่วงปี2019นะะฮะ hello j a s p e r Johansson postman Mr. ส l a u s uh, laus, you have a gift เป็นหนังที่เล่าเกี่ยวกับประมาณว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อซานตาไม่ใช่ผู้วิเศษแล้วก็กวากเรนดี hmm. เองก็บินไม่ได้เป็นแอนิเมชันดูง่ายนะฮะเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ดูได้เพราะว่าหนังเนี่ยมันสอดแทรกข้อคิดไว้เยอะมากเรื่องนี้พิเศษตที่ว่าเป็นหนังจากทีมผู้สร้างเดียวกับหนังเรื่องมินเนีนเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกชายเศรษฐีคนนึงคะที่แบบว่า ทั้งขิ้เกียจไม่สู้งานนะคะตัวเองก็เลยถูกพ่อส่งนะคะไปดัดนิสยัยในพื้นที่ห่างไกลเป็นมือที่น่ากลัวแล้วก็คนก็ไม่เฟรนด์ลี่เลยอะและเรื่องก็พาน,นะคะลูกชายคนนี้เนี่ยไปเจอกับลุงคนหนึ่งคะซึ่งเป็นคนทําของเล่นเรื่องมันก็เลยสรุกตรงนี้ค่ะคือลูกเศรษฐีคนนี้กับคนลุงเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันเพื่อเอาของเล่นนะคะไปสร้างความสุขให้กับเด็กๆทุกคนในหมู่บ้านบอกได้ทุกอารมณ์ค่ะ ทั้งสนุกสนานตลกขบขันซึ้งเศร้านะคะมีให้หมดเลยแล้วก็เสริมข้อคิดต่างๆไว้มากมายด้วยค่ะที่สำคัญนะเพลงคือเพราะมากเราบังกันหน่อยไหมพูดถึงภาษาที่ใช้ในหนังเรื่องนี้บ้างค่ะบทสนทนาต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะออกเสียงชัดมากเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่คือดูได้หมดพลัใช้ใช้ก็ไม่ยากเกินไปไปฟังสักส่วนหนึ่งไหม What happened here. Oh, yeah. I thought I would give the place an update. Someone would have to be pretty stupid to want to leave this place now. The Christmas Chronicles ตอนนี้มีสองภาคแล้วนะ Let's get this party started. Show up Dear Santa. Cate Pierce, been really good this year. เรื่องนี้กอสนุกมากค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสองพี่น้องที่น้องสาวจะเชื่อแล้วก็อินมากกับตำนานสานตาคลอส s ทางคู่ก็เลยไปชวนกันไปพิสูจน์กันเลยว่าใครถูกใครผิด ว่สซาคลอเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าจนทั้งคู่เนี่ยก็เลยมาเจอซานตาคลอสตัวจริงค่ะซานตาคลอสที่ไปทางเวทมนต์ใส่ชุดแดงแล้วก็แบบรถลากเลื่อนที่แบบลากโดยกวางเรนเดียห์เหาะได้ตรงตามตำนานเป๊ะแต่สอบพี่ตองเนี่ยดันสร้างปัญหาค่ะด้วยการแบบทําให้หมวกซานต้ามันหายไปเวทมนต์ซานต้าก็เลยหายไปพร้อมกันหนักกว่านั้นคือกวางเรนเดียก็หายไปด้วยทั้งคู่ก็เลยต้องร่วมกับซานตาคลอสเพื่อตามหาหมวกแล้วก็กวางเรนเดียที่หายไปและทําภารกิจเซฟคริสต์มาส แจกของหวานก่อนภาทิตย์ขึ้นตอนนี้มีสองภาคและมีฉายทาง n น t f ฟ i ิทั้งสองภาคเลยนะเรื่องคุณภาพความสนุกไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเาพยนตที่ผู้สร้างเดียวกับหนังเรื่อง Harry Potter ในพอตเรื่องเนี่ยจะเห็นถึงมิตรภาพความสมรคีของตัวเอกมีทั้งเรื่องตลกขำดังเรื่องเลยค่ะแล้วก็ตอนจบนี่มีแอบซึ้งมีคนน้ำตาลล่วมได้เลยนะ คุณรู้สึกเรื่องนี้เป็นหนังที่ร่วมสมัยมากคะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีการผูกตำนานเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่สำนวนและคำศัพท์เนี่ยก็เป็นศัพท์ใกล้ๆตัวเรานะคะมีความทันสมัยแล้วก็ไวด้วยน่อยๆเป็น,นอีกเรื่องที่ดูพร้อมกันได้ทางครอบครัวเด็กๆผู้ปกครองนะคะสามารถภาษาอังกฤษไปพร้อมกันได้เลยในไนหนก็ด้ไหนละทางอีกเรื่องหนึ่งดิวเสร็จยังเนี่ยงานจ้าของขวัญจะเลิกแล้วนึกทางอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องนี้คือ family switch หรือครอบครัวตัวสลับ I wish you could be me I would love for you to be me for one day เรื่องเนี้ยเพิ่งลงใน Netflix เลยนะเป็นหนังคริสต์มาสแนวครอบครัวที่ดูเนี่ย ขำทั้งเรื่องแล้วก็ซึ้งด้วยเพราะเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งฮะที่มีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2คนนะฮะทั้ง4คนเนี่ยมีความชอบบุคลิกที่ต่างกันชัดเจนมากแต่มันเกิดเวทมนต์ในคืนคริสต์มาสทำให้พวกเขาเนี่ยสลับร่างกันพ่อสลับเป็นลูกชายแม่สลับเป็นลูกสาวและความสนุกคือแต่ละคนเนี่ยต้องไปทําภารกิจที่สําคัญมากแทนกันตัวละครแต่ละคนเนี่ยก็ตามสไตล์หนังคอมดี้เนาะมีทั้งมุกตลกปนเข้ามาเหตุการณ์ต่างๆก็เกิดทั้งในโรงเรียนที่ทํางานสไตล์ท่องเที่ยวครัวเรื่องนี้มันดี ที่ว่าคนดูอย่างเราเราอ่ะจะได้เรียนทั้งประโยชน์คาศัพท์ในสถานที่ที่พอ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกสาวเนี่ยต้องไปทําภารกิจเป็นประโยชน์มากค่ะแล้วก็ภาษาที่ใช้ก็ไม่ได้ยากด้วยคุณพอ่อคุณแม่ลูกเนี่ยสามารถนั่งดูที่การและฝึะกภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันได้ค่ะอ่ะครบแล้ว5้าเรื่องแล้วก็แถมอีกหนึ่งเรื่องให้ใครชอบเรื่องไหนเคยดูเรื่องไหนและจะไปดูเรื่องไหนลองคอมเมนต์บอกกันดูหน่อยนะคอยสนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษกับหนังที่ชอบนะคะ โอ้ยเสร็จแล้วรอด้วยเอาเป็นว่า Happy Holiday นะคะสุขสัร์วันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ด้วยค่ะเดี๋ยวก่อนริว้วโอ้ยนืมฝาดาษอังสฤษ Say It Like Native ทั้งสองเล่มไปด้วยไไค่ะรวมประโยคที่ Native Speaker เข้าใช้กันจริง2เล่มสามพประโยคมีให้ถึง120สถานการณ์อ่านปุ๊บเนี่ยออกเสียงเป็น Native Speaker เลยใครสนใจคลิกข้างล่างได้เลยนะไปริว้ว แบบหนึงก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะไปแล้วนะคะ